ณ บัดนี้ จักรับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในอัปปมาทธรรมกถา พรรณนาศาสโนวาท ประกาศศาสนธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติแห่งพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ส่วนทักษิณานุปทาน ในการบำเพ็ญกุศลอุทิศ แด่หลวงพ่อพระครูนวการวิมล ด็อกเตอร์ สง่าสิริธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดสิงห์ แขวงบางขุนเทียน เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ผู้ถึงแก่มรณภาพเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูพัฒนธรรมคุณ วัดธรรมคุณาราม เจ้าคณะเขตบางขุนเทียน พร้อมด้วยพระสังฆาธิการในเขตบางขุนเทียน ท่านพระครูปรีชาวุฒิกรวัดบางบอน เจ้าคณะ เขตบางบอน พร้อมด้วยพระสังฆาธิการในเขตบางบอน พระกุลกิติเสมอใจ และ นางสาวเพ็ญผกานุชนนทรี คุณพรลักษณ์ลิ้มอำนวย นางสาวชนามาศ รัตนโรจน์ คุณปิญโย นางสาวจิรดา บันทรวัน ได้มีกุศลศรัทธา รับเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้ก็มี คณะสงฆ์วัดสิงห์พร้อมด้วยญาติโยมทายกทายิกา สัมพันธชนที่มีความเคารพนับถือใน หลวงพ่อพระครูนวการวิมล ได้ร่วมกันจัดบำเพ็ญกุศลเพื่อน้อมอุทิศถวายบุญ ค่ำคืนนี้ทราบว่าเป็นคืนที่หก ซึ่งการบำเพ็ญกุศลในลักษณะเช่นนี้ ต้องตามพระ ที่พระบรมศาสดา พระองค์ได้ตรัสไว้ในติโลกุตสูตรว่า อาคาสิเม อากาสิเมเวทาหิ ซึ่งแปลความว่า บุคคล เมื่อหวนรำลึกนึกถึงว่า ท่านผู้นี้ได้เคยให้สิ่งนี้แก่เรา ได้เคยทำสิ่งนี้ให้แก่เรา เมื่อท่านล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว พึงทำบุญอุทิศไปให้ เป็นเบื้องต้น ท่านทั้งหลาย ในเบื้องต้นนี้การที่เรามาบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศให้กับหลวงพ่อ พระครูนวการ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดสิงห์ ให้เราได้หวนระลึกนึกถึงในสามลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งเรียกว่าระลึกถึงคน ลักษณะที่สอง ระลึกถึงธรรม ลักษณะที่สามระลึกถึงการกระทำ ระลึกถึงคนหมายถึง ระลึกถึงอัตชีวประวัติของท่านผู้วายชนหรือที่ ในส่วนพระสงฆ์ก็คือมรณภาพซึ่งจะได้นำอัตชีวประวัติของท่านมา ให้ท่านสาธุชน พระภิกษุได้รับทราบ หลวงพ่อพระครูนวการวิมล ด็อกเตอร์สง่าสิริธโร อดีตเจ้าวาดวัดสิงห์ สถานะเดิมชื่อสง่านามสกุลว่าศรีงามดี ท่านเกิดเมื่อวันที่ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกปีละกา บิดาท่านมีนามว่านายกุมารดานามว่านางนิน นางหนิง ศรีงามดี ท่านพระครูนั้นท่านได้จบการศึกษาเป็นนักธรรมชั้นเอก จบพุทธศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตและพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ท่านพระครูได้อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ พัทธสีมาวัดแสมดำ กรุงเทพมหานคร โดยมีหลวงพ่อพระครูผาสุการโกวิทวัดเหล่าเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูอุดมศิกการวัดสิงห์เป็นพระกรรมวาจาจารย์และท่านพระครูอดุลนวการวัดแสมดำเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ในส่วนของงานการปกครองนั้น หลวงพ่อพระครู นวการวิมล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดสิงห์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้จัดการศึกษา ให้กับทั้งพระภิกษุสามเณร และญาติโยม ในส่วนของเด็กและเยาวชนมีการส่งเสริมการจัดตั้งทุนการศึกษา ส่วนการเผยแผ่นั้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร งานสาธารณูปการท่านได้ก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดสิงห์แห่งนี้ รวมแล้วยอดในการทำมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท งานสาธารณสงเคราะห์ท่านได้บริจาคสิ่งของช่วยเหลือวัดประชาชนที่ประสบภัยพิบัติมีอุทกภัยวาตภัยเป็นต้นจำนวนมาก สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรประเภทส่งเสริมการปฏิบัติธรรมจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านได้รับเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชเอก ในวันที่ ห้า ตุลาคม หลวงพ่อพระครูนวการวิมลได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน ณ โรงพยาบาลบางปะกอก สิริอายุท่านได้ หกสิบหก ปี ห้า เดือน สี่สิบหก พรรษา นี่เป็นอัตชีวประวัติของหลวงพ่อพระครูของเรา ลำดับต่อมาระลึกถึงคำ ให้ระลึกนึกถึงคำพูดที่ท่านเคยแนะนำตักเตือนพร่ำสอน ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดบ้าง เป็นรองเจ้าวาดบ้าง เป็นเจ้าวาดบ้าง เป็นพระอุปัชฌาย์บ้าง เป็นเพื่อนสหธรรมิกบ้าง เป็นครูบาอาจารย์บ้าง ต้องบอกว่าหลวงพ่อพระครูนวการวิมลนั้น รับตำแหน่งตั้งแต่ระดับเบื้องต้นจนกระทั่งสูงสุดในวัด แล้วก็ยังได้ช่วยงานกิจการงานคณะสงฆ์จำนวนมาก แต่สังเกตเห็นได้จากวันนี้มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ถึงจำนวนสองเขตด้วยกัน มาแสดงน้ำใจรับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลให้ ระลึกในลักษณะที่สามเรียกว่าระลึกถึงการกระทำ ก็หมายถึงระลึกถึงผลงานของท่าน ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ท่านได้ทำคุณงามความดี ได้ทำประโยชน์จำนวนมาก โดยเฉพาะการเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม อันนี้ส่งให้วัดนั้นมีประโยชน์โสติผลจำนวนมาก และก็ยังได้เป็นกรรมการสถานศึกษา ซึ่งงานทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งส่วนตัวของท่านเองและในส่วนรวม การที่หลวงพ่อพระครูนวการวิมลได้บำเพ็ญประโยชน์ดังกล่าวมานี้ จัดว่าเป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมในเรื่องของความไม่ประมาท ต้องตามพุทธโอวาทที่อาตมาภาพได้อัญเชิญเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า หันทธานิภิกขเว อามันตยานิโวเปหาหิ แปลใจความได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดดังนี้ พระพุทธพจน์บทนี้มีใจความสำคัญสองตอนด้วยกัน ตอนที่หนึ่งทรงแสดงความจริงที่ปรากฏแก่สังขาร ตอนที่สองทรงแสดงหลักการดำเนินชีวิต ซึ่งมีอธิบายพอเป็นแนวทางในการศึกษาดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายในโลกของเรานี้มีความจริงอยู่สองประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเรียกกันว่าสมมุติสัจจะ คือความจริงที่เราสมมติกันขึ้นมา เช่นสมมุติว่าเป็นพระ สมมุติว่าเป็นโยม สมมุติว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนรวย เป็นคนยากจน เป็นต้นที่เรียกว่าสมมุติ สัจจะ ความจริงที่เราสมมุติกันขึ้นมา ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่ง ใครที่สามารถจะศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจในส่วนของสมมุติสัจจะได้มาก ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการประกอบสัมมาอาชีพในการประกอบธุรกิจหน้าที่การงานจำนวนมาก อีกส่วนหนึ่งเรียกว่า ปรมัตถสัจจะ ซึ่งปรมัตถสัจจะนี้เป็นความจริงแท้ไม่มีการแปรผันไม่มีการเปลี่ยนไป นอกจากเราเข้าใจในส่วนของสมมุติสัจจะแล้ว ในทางพระพุทธศาสนานั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็มักจะสอนให้เราได้ศึกษาทำความเข้าใจในส่วนของปรมัตถสัจจะด้วย เพราะว่าเวลาเราทำอะไรก็ตาม ด้วยกำลังสติปัญญา ด้วย เรี่ยวแรงที่เรามีทั้งหลายทั้งปวงแล้ว สุดท้ายเราไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามวิกฤตตรงนั้นได้ ก็เลยต้องมีการศึกษาในส่วนของปรมัตถสัจจะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับสังขาร ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีความจริงที่เป็นแบบปรมัตถ์ที่ปรากฏ ไม่ว่าใครก็ตามล้วนแล้วแต่ตกอยู่ภายใต้ปรมัตถสัจจะ ทั้งสี่ประการนี้นั่นก็คือชราธัมโมหิชรังอตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอตีโต เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เราไม่สามารถจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา เราไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ และสี่สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว วินาภาโว เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ท่านสาธุชนทั้งหลายความจริงทั้งสี่นี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พุทธบริษัทนั้นได้มาพิจารณาได้มาศึกษาทำความเข้าใจอยู่เนืองนิจเพราะใครก็ตามที่พิจารณาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงที่ปรากฏแก่สังขาร ทั้งสี่ส่วนนี้สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข ชราความแก่ มีสองลักษณะด้วยกัน เรียกว่าปฏิชนะชราแก่ปิด กับอปฏิชนะชราแก่เปิด แก่ปิดก็หมายความว่าเราไม่สามารถจะมองเห็นความแก่ได้ด้วยลักษณะทางกายภาพเช่นเป็นเด็ก เราก็เข้าใจว่ายังไม่แก่แท้ที่จริงแล้ว เด็ก ก็ผ่านความแก่มาแล้วผ่านตั้งแต่อยู่ในท้องของมารดาที่เราเรียกกันว่าท้องแก่เป็นต้น ส่วนอปฏิชนะชราแก่เปิดอันนี้เป็นความแก่ที่ปรากฏขึ้นมาชัดเจน ผมหงอกฟันหักหนังเหี่ยวอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่สองพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีสองลักษณะด้วยกัน ป่วยกายกับป่วยใจ ป่วยกายก็ไปหาหมอให้หมอเยียวยารักษา แต่ถ้าป่วยใจต้องมาหาพระ ต้องมาหาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นสามารถรักษาโรคใจได้ ประการต่อมามรณะความตาย เป็นการสิ้นสุดการทำหน้าที่ทางชีวภาพ ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันก็หนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีคำกล่าวไว้ว่าสรรพสิ่งสิ้นสุดที่วิบัติสรรพสัตว์สิ้นสุดที่ความตาย นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถ้าหากว่าไม่มีใจครองก็หมายความว่ามันก็สูญหายแตกสลายไปในที่สุดแต่ถ้าเป็นเรื่องชีวิตก็หมายความว่าถ้าตายแล้วก็เป็นอันจบสิ้นกันไป ประการที่สี่วิปโยคะการพลัดพราก มีสองลักษณะเช่นเดียวกัน อย่างที่หนึ่งพลัดพรากจากกันชั่วคราวเป็นการพลัดพรากหรือห่างกันในระยะสั้นๆเช่นสามีภรรยาอยู่กันคนละที่คนละทางเพราะว่าต้องไปทำงาน ลูกหลานไปเรียนหนังสือ ที่นู่นที่นี่ห่างกันถึงวันหนึ่งก็ต้องมาพบกัน อันนี้เรียกว่าเป็นการพลัดพรากจากกันในช่วงระยะสั้นๆอีกประการหนึ่ง พรากจากกันแบบถาวรเป็นการจากกันไปแบบไม่มีวันพบกันอีกที่ภาษาพระที่มีคำพูดที่กล่าวกันคงจะได้เคยได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ทั้งสี่ประการนี้ชราความแก่พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะความตายและวิปโยคะ การพลัดพรากเป็นหลักคำสอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เราท่านทั้งหลายได้มาพิจารณาว่า สิ่งนี้เราจะต้องพบต้องเจอจะพบเจอมากน้อยจะพบเจอเร็วขนาดไหนอย่างไรนั้นก็แตกต่างกันไป ในตอนที่สองนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนในเรื่องของหลักการดำเนินชีวิต โดยพระองค์ได้ยึดหลักความไม่ประมาทที่ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามีมากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ย่อสรุปลงสุดท้ายแล้วจบอยู่ที่ความไม่ประมาท สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสปัจฉิมโอวาท เมื่อตรัสประโยคนี้หรือตรัสปัจฉิมโอวาทเสร็จพระองค์ก็ไม่พูดอีก สรุปใจความสั้นๆก็คือว่าให้ทุกๆท่านทุกๆชีวิตนั้นดำเนิน ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท อัปปมาทะ ความไม่ประมาทหมายถึงการมีสติ ระลึกได้นึกได้ไม่ปล่อยใจให้เผลอไผลไปในกิจที่จะทำในคำที่จะพูด หรือในสิ่งที่จะนึกคิด คนมีสติย่อมจะไม่เผลอไผล ย่อมมีความรอบคอบไม่ผิดพลาดมีความระมัดระวัง พระพุทธองค์ตรัสเรื่องการกระทำอันเป็นความไม่ประมาทปรากฏอยู่ในอัปปมาทสูตร จตุกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอควรทำความไม่ประมาทโดยฐานะสี่ หนึ่ง จงละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต สอง จงละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริต สาม จงละมโนทุจริตประพฤติมโนสุจริต สี่ จงละมิจฉาทิฏฐิประพฤติสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ภิกษุละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต ละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริต ละมโนทุจริตประพฤติมโนสุจริต ละมิจฉาทิฏฐิประพฤติสัมมาทิฏฐิเมื่อนั้น เธอย่อมไม่กลัวต่อความตายที่จะมาถึงในวันข้างหน้าดังนี้ ทุจริตแปลว่าการประพฤติชั่ว หมายถึงการทำความชั่วความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงทั้งทางกายทางวาจาทางใจ โดยเฉพาะการทำหน้าที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าต้องทำหน้าที่ให้สุจริตดังพุทธให้ทุอย่าให้ทุจริตดังพุทธพจน์ที่ว่านะตังทุจริตังจเรซึ่งแปลว่า คนเราไม่ควรประพฤติธรรมคือหน้าที่ให้ทุจริต ส่วนสุจริตแปลว่าการประพฤติดี หมายถึงการทำความดีทางกายทางวาจาทางใจ ให้ดีงามทั้งหมด ควรปลูกฝังให้มีในตัวของเราเอง และผู้ที่เกี่ยวข้องตัวของเราให้มากที่สุด โดยเฉพาะกล่าวในเรื่องของการทำหน้าที่ให้ยึดให้ยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ธัมมัญจเรสุจริตัง แปลว่าบุคคลจงประพฤติธรรมคือหน้าที่ให้สุจริต นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้เราไม่ประมาท นอกจากนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัณฑิตท่านยังให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความไม่ประมาทไว้ในที่หกสถานด้วยกัน หนึ่ง ไม่ควรประมาทในเรื่องของกาลเวลา สอง ไม่ควรประมาทในเรื่องของวัย สาม ไม่ควรประมาทในเรื่องของการงาน สี่ ไม่ควรประมาทในเรื่องของสุขภาพ ห้า ไม่ควรประมาทในเรื่องของชีวิต และหก ไม่ควรประมาทในเรื่องของความดี ไม่ประมาทในเรื่องของกาลเวลาก็หมายความว่า ไม่ควรปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ โบราณท่านบอกว่าเวลาและวารี มิได้มีจะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลา โอ้เอและอิอามักมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ให้ถือว่าทุกเสี้ยววินาทีมีคุณค่า เพราะฉะนั้นให้หมั่นสร้างคุณงามความดี ให้ระลึกอยู่เสมอว่าทุกเวลานั้นมีคุณค่ามีความหมาย ประการถัดมาไม่ควรประมาทในเรื่องของวัย หมายความว่าให้รู้จักประกอบกิจการงานให้เหมาะสมกับวัย นั่นก็คือว่าวัยต้น พระพุทธเจ้าสอนให้มุ่งหนักในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้หาประสบการณ์ให้มาก ในวัยท่ามกลางให้ตั้งตัว ให้ทำหน้าที่การงานตั้งฐานะตั้งครอบครัวให้ได้ และในวัยสุดท้าย ให้มุ่งหนักไปในเรื่องของการสร้างคุณงามความดี เพราะว่าวัยสุดท้ายไม่เหมาะกับการไปหนักในเรื่องของการทำภารกิจหน้าที่การงาน แต่ต้องไปทำงานทางด้านจิตใจให้มาก ประการถัดมา ไม่ควรประมาทในเรื่องของการงาน ก็หมายความว่าให้รู้จักประกอบอาชีพให้เป็นหลักเป็นแหล่ง เลี้ยงชีวิตตนเอง อย่าเป็นคนว่างงาน เพราะถ้าว่างงานแล้วมันก็จะมีปัญหาตามมาอีกมากมาย พระพุทธเจ้ายึดให้พวกเรายึดหลักอุฏฐานสัมปทา ขยัน ขยันทำงาน ขยันทำหน้าที่ อารักขสัมปทา รู้จักรักษาหน้าที่ รู้จักรักษางานให้ดี กัลยาณมิตรตา รู้จักคบเพื่อน และสมชีวิตาใช้ชีวิตให้เหมาะสมให้เพียงพอ ประการถัดมาไม่ควรประมาทในเรื่องของสุขภาพ ก็หมายความว่าให้รู้จักดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะถ้าหากว่าเรามีทรัพย์สินเงินทองมากมายแค่ไหนอย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าสุขภาพกายสุขภาพใจของเราไม่ดี มันก็ไม่มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ทรัพย์สมบัตินั้น เพราะงั้นท่านจึงสอนให้อย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพ กินอยู่หลับนอนพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าหักโหมทำงานให้เกินกำลัง และก็อย่า ปล่อยปละละเลยนู่นนี่นั่นให้เกินกำลัง ประการถัดมาไม่ควรประมาทในเรื่องของชีวิต ชีวิตแปลว่าการเป็นอยู่ ให้ระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้น้อยนัก ไม่ถึงร้อยปีเราก็จะกลับจากละจากโลกนี้ไป ข้อนี้เป็นไปตามโคลงบทหนึ่งที่ว่า เห็นหน้ากันอยู่เมื่อเช้าสายบ่าย สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายสดชื่นรื่นกายเย็นหลับชีพแหบ เย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำม้วยอาศัย เพราะฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและโบราณอาจารย์ท่านจึงสอนให้เราไม่ควรประมาทในเรื่องของชีวิต ประการถัดมาไม่ควรประมาทในเรื่องของความดี ก็หมายความว่าทำอะไรก็ตามให้เรายึดเอาความดีความถูกต้องเป็นหลัก ท่านมีหลักโบราณท่านสอนไว้อย่างนี้ว่า ก่อนที่เราจะกินอะไร ให้เรานึกว่าวันนี้เราได้ให้ทานกับใครแล้วหรือยัง ระหว่างให้กับระหว่างรับมีความหมายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าคนในสังคมให้มากกว่ารับ สังคมนั้นก็จะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีปัญหา ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าก่อนจะให้ใครด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ เราจะทำเราจะให้อะไรกับสังคมเหมือนกับหลวงพ่อพระครูนวการวิมลท่านทำนู่นนี่นั่นให้กับวัดให้กับสังคมชุมชนจำนวนมาก ก่อนที่เราจะไปทำงาน ให้เรานึกถึงความถูกต้องให้ยึดหลักของศีล อะไรที่มันผิดอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามข้อกฎหมาย กฎระเบียบวินัย จารีตประเพณีเราก็ละเราก็เว้น และสุดท้ายเขาเรียกว่าทำใจก่อนนอนให้ทานก่อนกินรับศีลก่อนไปทำใจก่อนนอน ก็วันนี้เราทำภารกิจหน้าที่การงานสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ให้เรานึกว่าเราทำเต็มที่วันพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ ให้ทานก่อนกิน รับศีลก่อนไป ทำใจก่อนนอน อันนี้ก็เป็นหลักในส่วนที่ ญาติโยมสาธุชนจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ หลวงพ่อพระครูนวการวิมล ดอกเตอร์สง่าสิริธโร อดีตเจ้าวาดวัดสิงห์ ได้แสดงให้เราท่านทั้งหลายเห็นว่า ความจริงที่เกิดแก่สังขารสี่ประการกล่าวคือชราความแก่ พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะความตายและวิปโยคะการพลัดพราก ซึ่งอันนี้เป็นสัจธรรมความจริงของโลก ไม่มีใครหนีพ้น แม้หลวงพ่อพระครูนวการวิมลเอง ท่านทราบว่าท่านมีโรคาพาธเบียดเบียนในบั้นปลายชีวิต แต่ท่านเองก็ไม่เคยหยุดนิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งส่วนตนและส่วนรวม เป็นแบบอย่างแห่งบุคคลผู้ไม่ประหยัดไม่ประมาทในการละ ทุจริตประพฤติการสุจริต สมควรเป็นทิฏฐานุคติอย่างสำคัญแก่อนุชนสืบไป ดังที่อาตมาภาพได้พรรณนามาพระธรรมเทศนา ในอัปปมาทธรรมกถา มีอธิบายดังวิสัชนามาฉนี้ อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจทักษิณานุปทานกุศล ที่คณะท่านเจ้าภาพ ซึ่ง ประกอบด้วย คณะสงฆ์ เขตบางขุนเทียน คณะสงฆ์เขตบางบอน ซึ่งมีหลวงพ่อพระครู พัฒนธรรมคุณ หลวงพ่อพระครูปรีชาวุฒิกร และเจ้าภาพในส่วนของญาติโยมสาธุชนได้บำเพ็ญให้เป็นไปด้วยดีแล้วนั้น จงสำเร็จเป็นวิบากราศี อำนวยทิพยสุข ทิพยสมบัติ แด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูนวการวิมล ดอกเตอร์สง่าสิริธโร อดีตเจ้าวาดวัดสิงห์ในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปรารภของคณะเจ้าภาพจงทุกประการ รับประกาศแสดงพระธรรมเทศนาในอัปปมาทธรรมกถา สมสมัยได้เวลา ในท้ายที่สุดยุติลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ พระสงฆ์ จตุรวัตร จะได้สาธยายพระอภิธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้